ยน้ำตัวไหน
สวัสดีครับ ผมเป็ก ปตท.ทองทวีครับ
วันนี้ครับเอามาแค่ไหนนักเดือน
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ร่วมร่วมเดือนได้ครับ
ตอนนี้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสมนึกครับ
ที่เดิมเลย
ครับผม
ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ่ามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีลูกช้างดาบดำกอเต่าครับ
กับเพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
พี่
อายุยี่สิบเต็มแล้วครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ยยอดบัวงาม
ใช่ครับ
เคยต่อยกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับผม
เราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาเรื่อยๆครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็
วันนี้ผมอยู่กับ
ยก ยกหนึ่งยกสองก็เดินไปเรื่อยๆครับ
ทีมงานเพชรสมนึกนะ
อ่าตามสไตล์เรา
สมนึกเกาะโล
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะ
เทรนเนอร์ นี่เกาะเต่า
ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนเนี่ย
นะครับ เกาะเต่านี่ถือว่า
ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดที่นี่เนาะวันนั้น
เป็นลูก
ครับผม
ต่อยกับ
อ่า
วันนี้เจอใครลูก
ยอดนาทีครับ
เป็นไงวันนั้น
เจอฉลามดำเท่าไหร่
อ่าชนะ
อืม
น็อกครับได้แชมป์
อ่าแล้ว
ร้อยสิบเก้าน้ำหนัก
ปูนเสือตัวที่ยี่สิบ
อ่า
มีปัญหาไหม
สาม
อ่าล่าสุดนี้เลย
ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
มาวิ่ง
ร้อยสิบสาม
เกินปอนด์หนึ่งนะ
ร้อยสิบสามนี้ต่อยร้อยสิบสองเนาะ
เคยเจอกัน
ใช่ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงสอบหนักยัง
มาก่อนไหม
ก็เกินอยู่สองปอนด์
ไม่เคยเจอนี่ถือว่าเป็นไฟต์แรกที่เจอกัน
สองปอนด์ก็เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะ
ครับ
ซ้อมมากี่วัน
ร่างกายตอนนี้เราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เกินร้อยได้แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สามสี่อาทิตย์
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
ได้ ล่าสุดที่เจอใคร
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็สามสี่โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เดชเพชร
ก็ ห้าสิบไป
เจ็ดแปดแพ้วันนั้นเจอกันที่
คนจังหวัด
ยโสครับ
ราชดำเนิน
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ชนะใครวันนั้น
ก็ฝากแฟนมวยชาวยโสครับ
ชนะน็อกยกอะไร
ฝากเป็นแรงใจและแรงเชียร์ให้ผมด้วยครับ
โอ้ โหแน่นอน
วันนี้พอ
วันนี้ผม
จริงๆวันนี้ซ้อมมาดีมั่นใจแล้วไหมเนี่ย
จะเอาชัยชนะและเสื้อสามารถกลับค่ายให้ได้นะครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
เหมือนเดิมครับเกาะเต่าเพชร